เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ
ได้ทราบข่าวจากขบวนขันหมากนะวันนี้มีนางรำมาหลายหมู่บ้าน
ประเพณีของไทย
<laughs> ได้ รับเกียรติจากนางรำโคกสว่างเนาะช่องแค หนองกระทุ่ม
สินสอดจะ
หลายๆหมู่บ้านรวมกันวันนี้
ถวาย พี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้อง ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางใน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทาง เข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง
ครับถ้าขบวนขันหมากปรับพรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วก็ถ้าจะเคลื่อนยกมือนะครับเนาะเดี๋ยวทางเครื่องไฟก็จะได้โห่
ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือยังขยี้
กับทางฝ่ายเจ้าสาวเนาะท่านใดที่ จะร่วมสนุกสนานนะครับต้อนรับขันหมากเนาะก็เรียนเชิญที่บริเวณหน้าบ้านเนาะแล้วก็ด้านบน
ยอมถวาย ที่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สาม
ครับก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าสาวเนาะคอยต้อนรับขันหมากด้วยอยู่บนบ้านก็ดีเนาะหรืออยู่ข้างล่างก็ได้
ประตูทองน้องอยู่ทางใน จะได้ใจ เพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันมา
งานแต่งหลานสาว วันที่ยี่สิบสองมกรา
ทีแรกพี่คิดจะพาน้อง
หกศูนย์ครับ
เป็นเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนของเจ้าบ่าวเนาะท่านใดว่างก็ไปช่วยกันเคลื่อนขันหมากนะครับ
ชายชาติ
คงจะพร้อมแล้วเนาะ
รับประกันว่าพี่ยังรักหลักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้ว